ครูรุ่ง Easylife สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันฝนตกนะ เมื่อคืนพายุลงฟ้าแรง ฝนแรงไฟดับ แล้วดูเช้าขึ้นมา ฝูงวัวของครูรุ่งเองดู <laughs> เขาเรียกสดชื่นเนาะ มีพลังหรืออะไรยังไงนะคะ ตื่นเช้ามาจะ <laughs> ดูสภาพ ลูกแก้ว ลูกแก้ววัวท้องของครูรุ่งยังอยู่นะทุกคนนะ ตั้งท่าจะคลอดตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลย ตอนนี้ยังอยู่นะคะ คนอื่นคลอดกันหมดแล้ว ลูกแก้ว ลูกแก้วจ๋า ไม่ไล่กันนะ เด็กๆ เด็กๆ ก็สนุกไปด้วย วิ่งกันเป็นพรวนเลย ลูกแก้ว ลูกแก้วจ๋า ลูกแก้ว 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 ข่มอารมณ์นิดนึงลูก ข่มอารมณ์นิดนึง ตั้งสติไว้ ชอบไล่คนอื่นคนเนี้ย ไปไปไป ไปไกลๆ เพื่อน ลูกแก้วไปไกลเพื่อน ปันสุข <laughs> ปันสุขก็สนุกเหรอคะลูก เอ้ยเย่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 เอ้ยเย่เย่เย่ <laughs> ลูกแก้วมีเพื่อนเล่น <laughs> เขาท้องแก่นะทุกคนนะ ลูกแก้วอ่ะ ดูสิ ดูเขาไปนู่น เด็กๆ ก็สนุกทุกคนไม่ตาลายนะ เพราะว่าเวลาหมุนกล้องตามก็จะแบบลายตานิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็วัวเขาขยับ ครูรุ่งก็เดิน ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ อ่ะ ลูกแก้ว ลูกแก้ววิ่งไปนู่น ดูฉลามขาวนะคะ จ่าฝูงของครูรุ่ง ดูลูกแก้วอ่ะ คือคิดว่าเป็นพันธุ์เขา ลูกแก้ว ลูกแก้ว ตั้งสติไว้ ตั้งสติไว้ ใจเย็นๆ ลูกแก้วใจเย็นๆ ถอนหายใจลึกๆ ดูวัวน้อย วัวน้อย วัวน้อยก็นึกว่าเขาสนุก ลูกแก้ว ใจเย็นๆ เขาจะมีอารมณ์แบบเนี้ย ไล่คนนู้นไล่คนนี้ ลูกแก้ว นี่คนอื่นเขาคลอดกันหมดแล้ว เหลือเขาเนี่ยยังท้องแก่ก็ยังวิ่งอยู่ วัวน้อย วัวน้อย ลูกแก้ว แม่จะตีแล้วนะ <laughs> ปันเจิก ออมทองของขวัญปันสุข ลูกแก้ว ไปวิ่งไกลๆ กลางนานู่นคนเดียวไป อย่ามาไล่คนอื่น ดูเด็กๆ ดูเด็กๆ อาจจะรู้สึกสดชื่นเนาะ หลังฝนตก ดูลูกแก้วไป กูไม่กลับแล้ว เตลิดเปิดเปิงแล้ว แน่ ของขวัญกับปันสุขยืนตีคู่นะ เป็นคู่แฝดเลย ออมทอง ออมทองจ๋า ออมทองก็สดชื่นไหมลูก หน้าตาแปลกๆ ก็เรา <laughs> ตักแก่ของขวัญหน้าดำกิ๊ดปี้เลย ปันสุข ของขวัญจ๋า ไอ้ของขวัญจ๋า ของขวัญจ๋า ไอ้ของขวัญจ๋า ลูกสาวแม่เอง เนี่ยประมาณนี้ค่ะทุกคน เช้าๆ หลังวันฝนตกก็จะดูดิด <laughs> ถีบถีบถีบ ก็จะดูดิดๆ นิดนึง ลูกแก้วมาอีกแล้ว ลูกแก้ว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อาการเป็นยังไง เล่าให้แม่ฟังดิ อาการเป็นยังไง มันเป็นยังไง เนื้อตัวมันสั่น ฮะ ไม่ต้องฮึดฮัดเลย ไปนู่นวิ่งกลางนาไกลๆ ไป ไม่ต้องมาไล่คนอื่นนะ ไปไกลๆ เลย ไกลๆ เลย แม่ตีนะ แม่ตีนะ ไปไกลๆ ไปไกลๆ เลย ไม่ต้องมาคิดไล่คนอื่น คือมันเหมือนเขาต้องใช้พลัง แน่ ไม่ไล่เด็กนะ ลูกแก้วนะ <laughs> ปันสุข ปันสุข เออ นั่นแหละ กับคะน้านั่นน่ะ ช่วยได้ <laughs> ปันสุข ปันสุข ไม่ได้รู้เรื่องกับเขาหรอก มันเหมือนเขาต้องออกกำลัง หรือต้องใช้พลัง หรือต้องอะไรยังไงสักอย่าง ต้องเบิร์น มันต้องเบิร์น เนี่ยเหมาะกับฉลามขาวตัวเองท้องแก่ด้วย อ่ะ โอเค ทุกคนประมาณนี้นะคะ ครูรุ่งจะหยุดคลิปแค่นี้ ดูไปจัดการลูกแก้วไล่เพื่อนๆ ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ครูรุ่งไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า <laughs> หลายๆ อย่างนะคะ ทำให้แบบไม่มีเวลาพอที่จะมานั่งทำคลิปนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะที่ชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ